ร้านอาหารอาคาร CP Tower สีลม อิ่มอร่อยได้ในราคาหลักร้อย อาคารสำนักงานที่มีโซนร้านค้า แหล่งรวมร้านอาหารและบริการต่างๆ มาที่ร้านแรกเชสเตอร์ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เมนูครบครัน ทั้งเมนูข้าวเมนูไก่ สปาเกตตี้ snack และของหวานต่างๆ แอดชอบสั่งมาที่ข้าวไก่กรอบซอสน้ำปลาสั่งจานเดียวแค่ 99 บาท ชอบสั่งมากินคู่กับตัว snow onion ได้ไก่ในจาน 5 ชิ้น ราคา 125 บาท แล้วตบท้ายด้วยไอติมป๊อปคอร์นคาราเมลตัวสปาเกตตี้โรเซ่ไข่กุ้ง ตัวนี้ก็อร่อยนะ แล้วที่นี่จัดโปรบ่อยด้วยนะ มาที่ร้านที่ 2 สุคียา แอดชอบมาช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะมีโปรขวัญใจคนทำงานอย่างข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็นที่ราคา 109 บาท กับโปรหมูย่างฮอกไกโดในราคา 134 บาท เพียงราคา 109 บาท ก็สามารถได้ทานเซ็ตข้าวหน้าเนื้อได้ แอดว่าโคตรคุ้มเลยนะสายเนื้อถูกใจสิ่งนี้ และราคาเริ่มต้นเพียง 99 บาท มาที่ร้านที่ 3ตำหนักก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้พกตังมา 20 บาท ก็ทานได้แล้ว ร้านนี้อร่อยน้ำเข้มข้นถึงเครื่องกินคู่กับเนื้อน่องลายนี่อย่างเข้า และอย่าลืมตบท้ายด้วยยำเกี๊ยวกุ้งทอดล่ะเครื่องหมูสับแน่น ๆ เลย มาที่ร้านที่ 4 ไหหนานชุดข้าวมันไก่ต้มเบญจา 129 บาท แล้วตบท้ายด้วยผัดฮ่องเต้น้ำมันหอย 89 บาท ผมว่าแค่นี้ก็อิ่มแล้ว และราคาไม่เกิน 200 บาท เอาเป็นว่าอิ่มท้องได้ในราคาหลักร้อย ตั้งอยู่ใกล้ MRT สีลมและ BTS ศาลาแดง อย่าลืมมา checkกินกันเด้อ